ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านน้ำภู ตั้งอยู่เลขที่ 54 หมู่ที่ 10 ถนนเลยท่าลี่ ตำบลเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเลย จัดการเรียนการสอน 3 ระดับ คือ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 มีเขตพื้นที่บริการทางการศึกษาจำนวน 5 หมู่บ้าน คือ บ้านน้ำภูหมู่ 4 บ้านน้ำภูหมู่ 10 บ้านปากภู บ้านสามแยก และบ้านโพนไซ มีโรงเรียนเรียนรวมจำนวน 4 แห่ง คือ โรงเรียนบ้านตูบโกบ โรงเรียนบ้านท่าเปิบ โรงเรียนบ้านโป่งป่าติ้ว และโรงเรียนบ้านลาดค้อ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน แบ่งเป็น ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 14 คน ช่างครุภัณฑ์ 1 คน ครูธุรการ 1 คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน มีนักเรียนจำนวน 238 คน แบ่งเป็น ระดับปฐมวัย 37 คน ระดับประถมศึกษา 126 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 75 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายนิรุต พักกระโทก งานวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและปฐมวัย โดยมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล จัดกลุ่มผู้เรียนตามระดับความรู้ ความสามารถ ความถนัด และความสนใจ รวมทั้งการจัดทำหลักสูตรระดับท้องถิ่น คือ หลักสูตรการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ครูผู้สอนทุกคนมีการวิเคราะห์หลักสูตร มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning รวมไปถึงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยีตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน มีระเบียบการวัดผลและเครื่องมือการประเมิน มีการประเมินการวิเคราะห์ การเขียน การอ่าน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยแบ่งตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทางตามหลักสูตรแกนกลาง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมแก้ปัญหานักเรียน โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลายทางด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา และงานอาชีพ ทำให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้ มีประสบการณ์จากกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เด็กพิการเรียนรวม และเด็กด้อยโอกาส กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านน้ำภู เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 21 รายการ ชนะเลิศ 3 รายการ แบ่งเป็นเหรียญทอง 13 รายการ เหรียญเงิน 4 รายการ เหรียญทองแดง 2 รายการ และเข้าร่วม 2 รายการ โรงเรียนมีการจัดระบบนิเทศติดตามภายในภาคเรียนละ 1 ครั้ง มีแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกของโรงเรียน อาทิเช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ ศูนย์การเรียนรู้ไม้กวาดจากขวดพลาสติก วัดถ้ำผาปู่ที่มีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่คำดีประภาโส และหลวงปู่ศรีทน ศิลธโน หินงอก หินย้อย ภาพเขียนสีภายในถ้ำ และฝูงค่างแว่นสีทองที่อาศัยอยู่ภายในวัด การบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีคู่มือการบริหารงานบุคคล มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน มีคำสั่งจัดชั้นเรียน มอบหมายงานให้ครูผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสม มีการวางแผนงาน โครงการ และชี้แนะแนวทางในการทำงาน ครูมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ที่ได้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครูมีความเข้มแข็ง เป็นแบบอย่างที่ดี มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทุ่มเทในการทำงานทุกภารกิจของโรงเรียน มีความเป็นกัลยาณมิตร มีความรัก ความเอาใจใส่ต่อเพื่อนครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง มีจำนวนครูเพียงพอกับจำนวนนักเรียน แผนงานและงบประมาณ โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โดยดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณที่ชัดเจน มีการกำกับ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินโครงการทุกโครงการอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ งานบริหารทั่วไป โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนและรั้วแบ่งเขตที่ชัดเจน มีอาคารเรียน อาคารประกอบที่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย มีห้องเรียนที่สวยงาม มีแสงสว่างเพียงพอ มีกล้องวงจรปิดและตู้แดง เพื่อดูแลความปลอดภัยภายในโรงเรียน มีป้ายนิเทศในแต่ละชั้นเรียน มีมุมประสบการณ์ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการปรับภูมิทัศน์ สภาพแวดล้อม ให้โรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีการปรับปรุงห้องประชุม ห้องสำนักงาน ให้มีความสะอาดสวยงาม มีห้องพยาบาลที่สะอาด พร้อมให้บริการ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ติดตามนักเรียนออกกลางคัน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคลินิกเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาทภายในโรงเรียน มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกลุ่ม ไลน์ เว็บไซต์ และช่องทางการร้องเรียนต่างๆ ด้านครูผู้สอน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้และบันทึกผลหลังการสอน มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ครูนำผลที่ได้จากการประเมินมาใช้ในการปรับปรุงการเรียนการสอน มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้น มีการจัดกิจกรรมการเรียนแบบ Active Learning รวมไปถึงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยี ตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน โดยเน้นนโยบายลดภาระผู้ปกครองและนักเรียน เช่น ลดการบ้าน ด้านผู้เรียน ผู้เรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน มีตารางเรียน มีอุปกรณ์การเรียนพร้อม และเหมาะสมกับชั้นเรียน ความสำเร็จไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากความเสียสละ ขยันหมั่นเพียร ศึกษาเรียนรู้ และเหนือสิ่งอื่นใด มันมาจากความรักในสิ่งที่กำลังทำ หรือสิ่งที่กำลังเรียนรู้อยู่นั่นเอง ขอบคุณครับ